ครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับรายการตามติดชีวิตคนจริงหนึ่งไร่มั่งคั่งยั่งยืนรุ่นที่สิบสี่ครับวันนี้ประดับพามาพบกับคนจริงอีกหนึ่งท่านครับสวัสดีครับพี่ตีครับ
สวัสดีครับพี่ประดับ
อ่าพี่ตีแนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับว่าพี่ตีเป็นใครทำอะไรมาก่อนก่อนมาเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายเด่นพงษ์ตะกลสุขทรัพย์นะครับ อ่า ก็เหมือนคนทั่วไป
ทั่วไป
ทำเอ่อเรียนแล้วก็ทำงาน แล้วก็
เป็นมนุษย์เงินเดือน
ใช่เป็นมนุษย์เงินเดือน
ก็คือต้องบอกว่าเติบโตมาด้วยท่ามกลางคนหาเงินทั่วๆไป
ครับ
ถามอีกนิดนึงครับพี่ตีเคยทำเกษตรมาก่อนไหมครับ
ก็เคยทำครับ
เคยทำเป็นอย่างไรบ้างครับตอนนั้น
เคยทำ ก็ทำโดยเริ่มจากดูคลิปดู YouTube
อ๋อไม่เป็นเลยคือเรา
ไม่เป็นเลยครับ
ดูสื่อต่างๆแล้วก็ต้องต้องใช้คำว่ามีมีที่
ใช่ใช่ ซื้อที่ครับ
ซื้อที่เลย
ซื้อที่
ตอนนั้นมีความรู้สึกอยากทำหรือว่ายังไงฮะ
อ่า
เรามีมุมมองยังไงตอนนั้น
เราเราออกมาค้าขายทำอะไรแล้วทีนี้มันเป็นหนี้
โอ้มันไม่ work
เป็นหนี้ก้อนใหญ่ ทีนี้ก็เลย
อ๋อ
ดูคลิปดูอะไรเงี้ยแล้วก็
เกิด
เกิดเกิด
แรงบันดาลใจอยากทำเกษตร
ในเกษตรนะครับ คือเรื่องความยั่งยืนอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่ว่าเราไม่มีไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลย
ไม่มีพื้นฐานเลย
ประดับเข้าใจถูกไหมครับว่าระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่พักหนึ่งเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนแต่ว่าพยายามหารายได้ทุกวิถีทางแต่มันมันมันไม่โอเค
ครับ ครับ
มันกลายเป็นว่าเราเป็นหนี้เป็นสิน
ครับ
ก็เลย ผันตัวเองเข้ามาสู่เรื่องราวของภาคการเกษตรงั้นถามต่อดีกว่าพี่ตีในเมื่อต้องใช้คำว่าเราเคยทำแต่อาจจะไม่ใช้คำว่าล้มเหลวถูกไหมฮะต้องถามต่อว่า
ครับ
อะไรที่เป็นแรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจให้เราเข้ามาร่วมโครงการนี้ครับ
ก็คือเราทำเกษตรเนี่ย
ครับ
อ่ามันมันยังไม่ได้ดั่งใจเรา
อืมแต่เคยลองทำ
คืออ่าต้นไม้อ่าผมจะปลูกไม้ป่ากับไม้กินครับ
ครับ
ไม้ป่าเนี่ยเขาโตได้ แต่ไม้กินเนี่ยเราไม่ได้กินเลย
อืม โอ้โห
เราปลูกสามปีเราได้แค่แค่แกนแกนเงี้ยมันเหมือนแบบมันมันยังไม่สุดเงี้ย
อ๋อ ครับ
เราก็เลยแบบเอ้ยเป็นปัญหาแล้วเราก็คืออยากรู้
อ๋อยังยังคุณข้องมองใจอยู่ว่าไอ้ไม้ยืนต้นใหญ่ๆมันโตมันพร้อมให้เราได้ใช้งานมันเป็นเป็นร่มเป็นเงาแต่
ใช่ โต ใช่ ใช่
ไอ้พืชกินกินจุกจุกจิกจิกที่เราปลูก
ไม่เกิดครับ
เพื่อการทำการเกษตรง่ายๆมันไม่ได้ผล
ใช่ ปลูกก็ตาย ปลูกก็ตาย
อ๋อเลยเป็นแรงบันดาลใจให้เข้าสู่โครงการนี้
ใช่ครับ
ทีนี้ถามต่อ เดือนหนึ่งแล้วครับตอนนี้ ถามว่าท้อไหมหรือมีความรู้สึกอย่างไรกับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับ
ไม่ท้อนะครับ
ไม่ท้อ
แล้วก็รู้สึกสนุกด้วย
สนุก
ตอนตอนนี้เริ่มสนุกไปกับมันแล้วอ่า
สนุกเลย
ใช่ใช่
จริงๆ
เพราะว่าที่เราอ่ะ เรามีที่แล้วเราดู
ครับ
YouTube สื่อแล้วเราก็มาทำ
ครับ
แต่อันเนี้ยมีที่ให้แล้วก็ปราดปราดนะที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย
อ่าฮะ ปราชญ์เกษตรหรืออาจารย์ครับ
เขามาทำ
มาบอกเราอีกที
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าเดือนหนึ่งที่ผ่านมาคุกคีกับคนจริง
เออ
เราก็คนจริง
แล้วแล้วอย่างไงจะสำเร็จเราก็เลือกอย่างนี้ดิทางทางเนี้ยเป็นทางที่สะดวกและทางด่วนใช่
อ๋อ ก็เลย เล็งเห็นทางเล็งเห็นทางแล้วก็เลยกลายว่าหนึ่งเดือนเนี่ยรู้สึกสนุกเลย
ครับ
ถามต่อเลยแล้วกันว่า พอตอนนี้ครบและหนึ่งเดือนเต็มๆเลยกำลังจะเข้าสู่เดือนที่สองเนี่ย
ครับ
คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อะไรแล้วบ้างครับ
อันแรกที่ได้เลย
ครับ
ก็คือในพื้นที่เนี้ย
อ่าฮะหนึ่งไร่เลย
ได้ได้ได้ออกแบบเป็นสัดเป็นส่วน
ครับ
อันนี้มีน้ำมีนามีอะไรแล้วก็ได้เรื่องความมั่นคงว่าเรามีน้ำไปตลอด
อืม ครับ อืม คือ
ข้อสองเนี่ย
ครับ
เรารู้ปัญหาของแปลงเราแล้วที่ที่เราทำอยู่ว่าทำไมมันไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะเขาสอนเรื่องค่าการวัดน้ำวัดดินแล้วก็ถึงบางอ้อเลยอ๋อทำไมต้นไม้เรา
อ๋อ ครับ ครับ
มันไม่รอด
ครับ คือ
<laughs> เนี่ยครับ
เดือนหนึ่งได้ได้ความรู้จากอาจารย์ที่เป็นปราชญ์เกษตรได้ทางเลือกว่าอันนี้ดีกว่า
ใช่
อันนี้ไม่ดี
ใช่ ใช่
เอาไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราเคยทำ
ใช่ครับ
แล้วมันดีกว่าแน่ๆบรรลุถึงบางอ้อเลย
ครับ ครับ
อ๋อเลยว่างั้น
อ๋อเลยครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าแค่เดือนเดียวเนี่ยได้เยอะพอสมควร
แค่เดือนเดียวใช่แค่แค่รู้ว่าค่าน้ำค่าดินเท่าไหร่ซึ่งซึ่งเราไม่เคยวัดเลย
ถาม ครับ อ๋อไม่รู้เลย
เราปลูกเลย
มันอยู่ปลายจมูกนี่เองว่างั้นใช่ไหมครับ งั้นถามต่อเลยพี่ตีทีนี้
ครับ
พอเราเริ่มได้องค์ความรู้มากขึ้นใช่ไหมฮะ ถามต่อว่าเราตั้งความคาดหวังอะไรไว้กับโครงการนี้ครับ
คาดหวังคือทุกคนคาดหวังที่จะเอากลับไปทำ
อืม
ที่บ้านที่แปลงของตัวเอง
ครับ ครับ
ทีนี้เราเราวาดวาดแปลงเราไว้เป็นยังไงเราก็ทำอย่างนั้นอย่างผมเนี่ยวาดไว้ว่าผมจะหาอยู่หากินให้มันสมบูรณ์เนี่ย
อืม อ๋อ ครับ พึ่งพาตนเองให้ได้
ไปตรงไหนก็กินกินกินผมผมผมยังไม่ได้คาดหวังเรื่องการขายครับเอาให้เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อน
อ่าคือไม่ต้องซื้อ อ๋อเอาแค่ เอาแค่แปลงเราสำเร็จพึ่งพาตัวเองได้
ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะ นี่คือความคาดหวังอันสูงสุดแน่นอน
ใช่
ครับผม นี่แหละครับ คุณผู้ชมครับ เป็นอีกหนึ่งคนจริงที่ต้องบอกว่าเคยทำมาแล้ว แต่ไม่ใช่ล้มเหลวนะฮะ ยังไม่สำเร็จเท่าที่ควร ก็มีความคาดหวังว่าจะเอาองค์ความรู้จากโครงการนี้ไปต่อยอดและพัฒนาสู่การพึ่งพาตัวเองอย่างยั่งยืนได้ วันนี้ขอบคุณพี่ตีเป็นอย่างสูงนะครับ อี พี ต่อไปตามติดชีวิตคนจริงหนึ่งไร่มั่งคั่งยั่งยืนรุ่นที่สิบสี่จะเป็นใครติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ